มาแรงเกินคาดนะครับสำหรับ Great Wall Motor Tank 300 Diesel ครับ ตอนนี้เนี่ยยอดจองทะลุเป้ากว่า 800 คันแล้วนะครับ ภายใน 5 วันในงานมอเตอร์โชว์ครับ ก็จริงๆแล้วก็เรียกเสียงฮือฮาได้ตั้งแต่วันที่ประกาศราคาแทง300 ดีเซลนั่นเองครับ ซึ่งในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยราคาอยู่ที่ 999,000 บาทครับ และในรุ่นท็อปที่เป็นรุ่นขับ4 1,249,000 บาทครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคาที่ประกาศในงานเนี่ยก็จะเป็นราคาแค่ช่วง 800 คันแรกเท่านั้นนะครับ เป็นราคาพิเศษ แต่ด้วยกระแสแรงครับ ตอนนี้ก็คือเพิ่มขยายระยะเวลานะครับ ก็ราคาแนะนำเนี่ยจะจบที่งานมอเตอร์โชว์นี้เท่านั้นครับ และยังมีไฮไลท์ในเรื่องของการรับประกันตัวรถด้วยครับ เขารับประกันตัวรถนาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร และรับประกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์นาน 8 ปีหรือ 1 ล้านกิโลเมตรไปเลยครับ จุดเด่นของตัวรถนะครับก็จะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์นะครับ ตัวรถเนี่ยจะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างเท่นะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ด้วยความลักษณะที่เป็นตัว boxy นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็มีพิกัดเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลให้เลือกด้วย ก็เลยน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกครับ ภายในก็ดีไซน์ได้เรียบหรูและก็มีความเท่ด้วยครับ เบาะนั่งคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางครับ ส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง มากับตัวหน้าจอมาตรวัด full digital และหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้วครับ Apple CarPlay Android Auto มีรองรับครบครับ USB มีติดตั้งให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงยังมีในส่วนของระบบ Heads Up Display บนกระจกบังลมหน้าด้วยครับ ตัวเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลพิกัด 2.4 ลิตร 2,370 ซีซีนั่นเองครับ ก็พ่วงด้วยระบบเทอร์โบครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที และแรงบิด 480 นิวตันเมตร ตั้งแต่ 1,500 รอบไปจนถึง 2,500 รอบต่อนาทีครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดนะครับ ระบบขับเคลื่อนก็มีตั้งแต่ตัวที่เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อกับขับเคลื่อน 4 ล้อครับ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยเขาเคลมมาที่ 14 กิโลเมตรต่อลิตรครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Great Wall Motor Tank 300 Diesel ในราคาพิเศษแบบนี้นะครับ ก็จะมีเฉพาะในงานมอเตอร์โชว์นี้เท่านั้นครับ